อย่าพลาดท่าเล่นขาปั้นก้น 2 ท่าที่ควรทำ วันนี้เปียวนำสองท่าออกกำลังกายดีๆ ปังๆ มาฝากค่ะ เป็นท่าเล่นขาปั้นก้น basic แต่ก่อนจะไปชมฝากทุกคนกดติดตามไว้หน่อยนะคะ คลิปหน้าเปรียวจะได้นำสาระดีๆมาฝากอีกค่ะ ใครๆเขาก็บอกว่าถ้าอยากลดไขมันให้เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ นี่เลยจัดไปท่า squat เพื่อปั้นกล้ามเนื้อขา ยิ่งเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่การเผาผลาญไขมันก็ยิ่งดี squat ท่านี้โดนขาเต็มๆ เป็นท่า burn ไขมันท่าแรกที่เปรียวแนะนำค่ะ ส่วนท่าที่ 2 ท่านี้ก็เลิศปังจึ้งอยู่นะ เป็นท่า squat เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะกางขาออกไปอีกข้างนึง เรียกว่าท่า side squat เคล็ดลับคือเหยียดขาข้างที่เราจะไม่ออกแรงออกไปให้สุด ส่วนขาข้างที่เราอยากปั้นก็ย่อลงแต่ระวังอย่าให้เข่าเลยปลายเท้า จังหวะย่อลงให้ค้างไว้เล็กน้อยนะ อย่าเพิ่งคืนกล้ามเนื้อ ทิ้งจังหวะให้กล้ามเนื้อหดตัวเล็กน้อยก่อนจะคลายตัวกลับมาท่าเดิม สลับทำทั้งสองข้างให้กล้ามเนื้อมัน balance กัน ส่วนใหญ่ท่า workout พวกนี้เปรียวจะทำ 15 ครั้งคูณ 3 เซต ทำเสร็จแต่ละทีขาร้าวไปเลยจ้า สองท่านี้มันจะแอบได้ก้นอยู่นะ ให้เพื่อนๆไปลองฝึกดู ที่สำคัญและเน้นย้ำทุกคลิปเลย อย่ากลั้นหายใจตอนที่ออกแรงนะ เพราะจะมีผลต่อความดัน